สวัสดีครับ พบกับช่องอาจารย์ก๊อปปี้สายมู Channel ครับ คำทำนายชาวราศีกรกฎประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พื้นดวงของคนราศีกรกฎเป็นคนธาตุน้ำจึงมีภาพลักษณ์ของคนจิตใจดีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะคนนั้นจะรู้จักหรือไม่รู้จักคุณสามารถดูแลใจใส่คนรอบข้างได้เป็นอย่างดีลึกๆและคุณเป็นคนอ่อนโยนอ่อนไหวและจิตใจละเอียดละออแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะบางครั้ง คนก็จะมาเอารัดเอาเปรียบคุณเพราะเห็นว่าคุณเป็นคนใจดี ดังนั้นต้องระวัง ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์มากบางครั้งมีสัมผัสพิเศษและมีลางสังหรณ์ด้วยซ้ำคุณเป็นคนกล้าพูดกล้าคิดและเป็นผู้นำมากบางครั้งการพูดและการแสดงออกของคุณกลับดีกว่ากลุ่มคนในธาตุไฟได้ซ้ำแต่ที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีกรกฎก็คือคุณเป็นธาตุน้ำทำให้บางครั้งคุณไม่ค่อยอยู่นิ่งส่งผลให้อารมณ์แปรปรวนง่ายเกิดปัญหาคนรอบข้างได้เพราะใจไม่ถูกเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอาจทำให้เกิดการสื่อสารพูดคุยมีปัญหาตามมาภายหลังดังนั้นคุณต้องรู้จักใช้สติควบคุมในทุกๆสิ่งบรรยากาศรอบข้างก็จะดีขึ้นการงานของชาวราศีกรกฎก็จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างดีเพราะว่าคุณมีความเหมาะในการบริหารจัดการโดยเฉพาะงานที่ต้องวุ่นวายกับคนเยอะๆและต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆดังนั้น คุณจะต้องอาศัยการปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์เฉพาะหน้า ซึ่งถือหลักเป็นจุดเด่นสำคัญในการบริหารให้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีการงานของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนนี้แม้ว่าเดือนมันจะมีวันหยุดเยอะแต่ก็เป็นเดือน ที่ราศีของคุณยุ่งมากยุ่งแบบชนิดว่าแทบจะไม่ได้พักกันเลยก็ว่าได้เพราะมีหลายๆงานเข้ามาหลายๆปัญหาเข้ามาพร้อมๆกันในเวลาเดียวแต่ก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเสียทีเดียวการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานช่วงนี้มีสิทธิ์จะส่งผลดีกับตัวคุณคุณอาจจะได้รับการโปรโมทการเลื่อนขั้นและตำแหน่งหรือแม้แต่ได้เงินพิเศษหรือเงิน โอ ที เงินโบนัสโดยเฉพาะคนที่วางแผนเปิดร้านหรือทำธุรกิจของตัวเอง หรือทำอาชีพเสริมควบคู่ไปกับงานประจำในเดือนนี้ขอให้คุณลุยได้อย่างเต็มที่และการที่คุณทำงานแบบยุ่งนั้นแปลว่าธุรกิจคุณกำลังคึกคักลูกค้ากำลังแน่นออเดอร์เพียบ มีเงิน และงานเข้ามาอย่างปังๆรัวๆส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่ช่วงช่วงนี้แหละเป็นเดือนที่คุณจะได้รับการโปรโมทได้รับคะแนนพิเศษจากนายได้รับความเมตตาได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ มองเห็นผลงานเอ็นดูและก็ต้องมาแลกด้วยความรับผิดชอบความเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยบางคนอยู่ไม่เป็นที่เลยต้องเดินทางไปไหนมาไหนบ่อยๆแนะนำว่าก่อนไป เที่ยวสงกรานต์พยายามวางแผนเรื่องงานให้เรียบร้อยเคลียร์ให้ลงตัวก่อนจะได้ไม่มีงานค้างคาหลังจากกลับมาจากไปสงกรานต์งานเสร็จไม่ทันตามมาก็จะมีปัญหาได้เชื่อว่าพอพ้นจากเดือนนี้ไปทุกๆอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีคุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ในเรื่องของการเงินชาวราศีกรกฎอย่างที่บอกช่วงนี้ค่อนข้างมีพลังเรียกได้ว่าคุณเป็นราศีที่รับทรัพย์มีโอกาสได้เงินก้อนบางครั้งก็สามารถเอาเงินก้อนนั้นไปลงทุนต่อเงินเข้าไปอีกกับเรื่องงานเป็นส่วนใหญ่ การลงทุนเปิดร้านทำธุรกิจถือเป็นเรื่องที่ดีมากช่วงนี้ระยะเวลามันจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเพียงแต่ขอให้วางแผนให้รอบคอบสักหน่อย อย่าพยายามมีหุ้นส่วนและช่วงนี้คุณต้องหมุนเงินเยอะพอสมควรข่าวดีก็คือเดือนนี้คุณจะมีลาภเข้ามาให้ได้ลุ้นใครที่เป็นนักลงทุนที่ชื่นชอบการลงทุนแบบมีความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นหวยหุ้นพันธบัตรงอมเอิญออมทองคุณจะมีโอกาสได้โชค ถูกรางวัลใหญ่หรือได้อะไรที่ได้มาอย่างฟลุกๆโดยที่ไม่คาดฝันในช่วงนี้และอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่เสียด้วยดังนั้นให้คุณต้องค่อยๆใช้สติในการวางแผนหลังจากที่คุณได้เงินมาให้รู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่ายคุณก็จะเก็บเงินได้เพิ่มคูณมากขึ้นและสามารถเอาไปต่อเงินได้อีก ในเรื่องของความรักชาวราศีกรกฎความรักของคุณต้องบอกเลยว่าเป็นดวงที่ดาวแรงทำให้การมีแฟนเป็นเรื่องยากก็อย่างน้อยๆก็คบหาดูใจเป็นเพื่อนไปก่อนสำหรับคนโสดเพราะเป็นเดือนที่ยุ่งยากมากในการทำงานเป็นหลักแค่งานก็จะแย่อยู่แล้วถ้าเกิดเป็นมีปัญหาเรื่องความรักก็ยิ่งปวดหัวไปกันใหญ่ดังนั้นอาจารย์ก๊อปปี้แนะนำว่าให้ค่อยๆดูใจกันไปก่อนแล้วก็เน้นโฟกัสไปที่เรื่องการงานการเงินจะเป็นหลักมากกว่า ส่วนคนโสดจะมีพบรักบ้างในช่วงนี้จึงเป็นการเจอกันในที่ทำงานหรือพบกันในระหว่างติดต่อธุระเสียมากกว่าอาจจะเพ่นไปหาลูกค้าไปพบปะเลี้ยงฉลอง ก็อาจจะมีการเจอกันก็อย่างที่บอกแนะนำให้คบกันเป็นเพื่อนไปก่อนส่วนคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วบางครั้งอาจไม่ค่อยมีเวลากันนักต่างคนต่างยุ่งแนะนำให้พูดคุยปรับความเข้าใจจัดสรรเวลาให้ดีก็อาจจะมีการพาไปเที่ยวพาไปกินข้าวทุกๆอย่างบรรยากาศมันก็จะดีขึ้นมาเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาหรือกลายเป็นประเด็นตามมาได้ ในเรื่องสุขภาพของชาวราศีกรกฎสุขภาพและอุบัติเหตุต้องเตือนหน่อยช่วงนี้คุณอาจจะทำงานหนักมากทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ อาจจะเวียนหัวเป็นไมเกรนหรือเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้ดังนั้นต้องดูแลสุขภาพทานอาหารที่มีประโยชน์อย่านอนดึก เพราะไม่งั้นจะส่งผลให้คุณเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารลำไส้ขอให้คุณดูแลตัวเองให้มากทุกๆอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี การทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกรกฎเป็นราศีที่มีเรื่องงานและการเปลี่ยนแปลงเยอะเดี๋ยวก็วุ่นวายเดี๋ยวก็มีเรื่องที่ต้องเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมีความผันผวนเกิดขึ้นบ่อยดังนั้นอาจารย์ก๊อปปี้แนะนำให้ทำบุญเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตโดยเฉพาะการทำบุญกับวัดที่มีพระประธานองค์ใหญ่ๆที่นิยมเรียกกันว่าหลวงพ่อโตซึ่งมีอยู่หลายสถานที่หลายจังหวัด เอาที่คุณสะดวกหรือใกล้ที่คุณจะไปการทำบุญเกี่ยวกับการสร้างรากฐานความมั่นคงเช่นร่วมบุญสร้างโบสถ์สร้างอาคารสร้างวิหารหรืออะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์สร้างโรงเรียนสร้างวัดหรืออาจเป็นบริจาคที่ดินเสาเข็มหรือค่าปูนก็ได้ถือเป็นการเสริมดวงคุณได้เป็นอย่างดีไม่เพียงเท่านั้นปีนี้ดวงดาวเรื่องคู่ก็ยังมีประเด็นจุกจิกเกิดขึ้นแนะนำให้ทำบุญด้วยของที่เป็นคู่เช่นรองเท้าเชิงเทียนแจกันช้อนส้อมจะช่วยเสริมดวงในเรื่องความรักได้อย่างดี ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าเกิดท่านไหนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญการสะเดาะเคราะห์ดูดวง หรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับทาง โหราศาสตร์ต่างๆ ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก๊อปปี้จะเข้ามาตอบให้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ และทุกทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ